สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามพ่อโง้นนะครับ FC ผมโค้งสุดท้ายมื้อนี้ครับ FC ครับผมนะพ่อโง้นกำลังปั่นจักรยานนำหน้าไปเด้อครับเด้อ ก็เลยต้องตามเพิ่นไปเนาะครับเนาะ ย้ำโค้งสุดท้ายของพ่อโง้นวันนี้จะเป็นตัวไหน พุ้นนะครับ กำลังปั่นจักรยานนำหน้าเร็วๆ ไปพุ้นครับ FC ผม พ่อโง้นบ่เคยมาตามโค้งสุดท้ายจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมาตามโค้งสุดท้ายกับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพ่อโง้น FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่านครับ FC ครับ ตามพ่อโง้นไปครับ FC ครับผม เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น เพิ่นบ่สะดวกเว้านะครับเนาะ ก็เลยมาบ้านลูกชายครับ FC ครับ กำลังใกล้ที่ฮอดแล้วครับ FC ครับผม เดี๋ยวเข้าไปคุยไปจากับพ่อโง้นเนาะครับเนาะ FC ครับ ย่างไปใส่เลย FC ครับ ปูสาดไว้อย่างดี เลี้ยวไปบ่เห็น นี่มันย่างเข้าหลังบ้านตินะครับ อันนี้คือบ้านลูกชายพ่อโง้นครับ FC ครับผม เพิ่นว่ามานอนอยู่นี่ฝันดีแท้ๆ ว่าซั่น เพิ่นฝันเห็นรถคันนี้นะครับเด้อ ตามที่เพิ่นแสดงท่าทางกิริยาให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นฝันเห็นรถคันนี้ ว่าที่แรกว่าเพิ่นสิประกาศขาย บ่แม่นครับ เพิ่นฝันเห็นนะครับเด้อ นี่เป็นรถดัดแปลงจากมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ย เอาล้อมอเตอร์ไซค์มาดัดแปลง เป็นรถนั่งเนาะครับเนาะ FC ครับ นี่ เพิ่นซี้ให้เบิ่งเลขอยู่หน้ารถ ว่าเพิ่นสิประกาศขาย บ่แม่นครับ FC ครับผม บ่ได้แท้ มันเพิ่นบอกว่าเลขฝันเห็นตัวนี้แล้วว่าซั่นว่า เขียนใส่หน้ารถไว้ว่าซั่นครับ FC ครับผม นี่ครับ เอามื้อนี้ก็มาฟังพ่อโง้นเพิ่นสิแสดง โอ้ เพิ่นไปเก็บบักม่วงมา โอ้น่ะ ว่ามันไปไส บ่ได้แท้ไปเก็บบักม่วง หิวอ้นต้นต้นบนที่เก็บมาฝากคือไดบุนี่นะครับ อ้าว มาแล้ว มาแล้วครับ FC ผม โอ้ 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 บักม่วง โอ้ หล่นเต็มต้นนะท่านว่าครับ FC ครับผม โอ้ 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 บักม่วงเล่นหล่นเต็มพื้นว่าซั่น ลม โอเค ลมพายุมา มันละหล่นครับ FC เพิ่นเก็บมาฝากครับ FC ครับ เอา ต่อไปฟังพ่อโง้นนะครับเนาะ เพิ่นมื้อนี้ โอ้ เต็มพื้นเลยว่าซั่น เยอะแยะเลยว่าซั่นว่า กินบ่เบิดว่าซั่นว่า ก็เลยหิ้วมาฝากว่าซั่นครับ FC ครับผม เอา มาเบิ่งพ่อโง้นเพิ่นสิแสดงท่าทีแบบใดครับ แสดงลวดลายแบบใดเนาะครับเนาะ ภูมิเพิ่นสิมาให้ตัวใดงวดนี้ โอ้ยแตกตึมเลย
แตกตึมเอาเต็ม
บาดนี้ ซื้อแต่ 7887บ่ซื้อว่าซั่น โอ้ยจะมันเสียใจเสียดายแห้งว่าซั่นว่า เออ เออ
รอข้อมูลครับ มาแล้วครับ
ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยโค้งสุดท้ายของพ่อโง้นนะครับนะ ทุกครั้งโค้งสุดท้ายเพิ่นนี่นำเอาเว้ย งวดนั้นก็ได้ตั้งสามตัว
เออ
เออ ทั้งนี้เลย
โอ้ โอ้ ยังข้างนี้ เอา มาพี่น้อง
เออ เขามาหนีว่าซั่นว่า ยับมาว่าซั่น
รอติดตามกัน
เอา เออ โอ้ โอ้ วิว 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 ว่าซั่นว่า
ฝันดีขนาดนั้นบ่พ่อ
เออ เออ
ฝันดีขนาดโค้งสุดท้าย ว่าตามให้มื้อนี้
เออ
ให้เอฟซี
เออ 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 โอ้ เนี่ย เอา เอา คนสี่พิจารณา โอ้ ย้ำเลยบ่บัดนี้ โอ้ ย้ำให้แล้วครับ อยู่ซี่ครับผม
เออ
โอ้ เออ นี่แหละอยู่รถนี่ว่าซั่น ฝันเห็นอยู่รถนี่ว่าซั่น เออ
40 60
เออ เอา มื้อนี้ย้ำ ย้ำเลยครับ ตัวเก่า
มีเพิ่มบ่ มีเพิ่มบ่
เออ
เอาปากกาให้นี่
เออ
มีเพิ่มบ่ มาโค้งสุดท้าย คือเสียโค้งสุดท้ายนี่
เออ เอา
เอา เน้นตัวไหนให้
เน้นให้ตัวไหนเครื่องหมายถูกนะครับ เด้อ เอฟซีครับผม เออ โอ้ สองหาง อ้าว
เออ นอน
เออ โอ้ นอนฝัน นอนฝันครับพี่ครับ ตอนฝันอยู่นี่
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
796 โอ้ เนี่ย โอ้ ฝันเมื่อคืนหมาดๆ ครับ เอฟซีครับผม เออ
โอ้
สามตัวเลย
สามตัวเลย นี่แหละได้โค้งสุดท้ายครับพี่ครับผม แต่ว่าสองตัวหังยังเน้นอยู่ 40 กับ 60 เออ เอา กลับให้พร้อม 63 มาใส่อีกบัดนี้ เออ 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 96 โอ้ โอ้ ตัวเน้นคือ 96 บนล่างนะครับเด้อ บนคือบนล่างคือล่าง เออ เออ โอ้ เออ เอานอนฝันครับพี่ครับ ตัวนี้ฝันเมื่อคืนหมาดๆ ว่าซั่น เอา ตัวน้อยๆ เด้อครับ เพิ่นเขียนเอง เนี่ย เออ โอ้ 40 กับ 60 นี่ล่าง
อ่า
เอาเน้นแล้วครับ แต่ว่า 796 นี่ 796 นี่บน โอ้ สองตัวนี่ล่าง โอ้ ครับ เอฟซี ครับ เอาเบิ่งการแสดงท่าทางครับ เอฟซี ครับผม
เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆ เด้อ เอฟซี ครับผม เขียนใส่ว่าซั่น
โอ้โห
เขียน เขียน เขียน
ไม่เอา เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาวางไว้
โอ้โห บ่ได้ใจ
โอ้ ขีดถืกครับ ขีดเครื่องหมายถืก ตัวเน้น ตัวเน้น ตัวเน้นครับ ตัวเน้น 60 40 เอาคักๆ
60 40 นี่คือเน้นล่าง
เน้นล่างครับผม เอา 7 9 6 6 3 6 9 เอา เน้นให้แล้วครับ เอฟซี ครับผม
โอ้
63 69
เอาอันเดียวกัน เอากระดาษอันเดียวพ่อ อันนั้นละ อันนั้นละ เอาเพียง เอา
เอา โอ้ เอา นี่เน้นคักๆ เพิ่นว่า ฝันเมื่อคืนมันมาเด้อครับ 796 นี่
796
นอนอยู่นี่ เอา นี่นอนอยู่นี่ครับ เอฟซี ผมโค้งสุดท้าย เอา หันกล้องนำกับบ่ทัน เอฟซี <laughs> เอา เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งชัดๆ เด้อครับเด้อ โอ้ โอ้ นี่ฝันเห็นรถคันนี้ 60 นี่ โอ้ โอ้ ฝันเห็นรถคันนี้ นอนอยู่ในประตูนี่ หน้าบ้านนี่ ฝัน 796 ครับ
โอ้
อันนี้บน เห็นปะ สามตัวนี่ โอ้ บนครับ เอฟซี ครับ สามตัวนี่บนนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม เอา บัดนี้ตั้งให้เบิ่งคักๆ เนี่ย เอา แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี ครับผม ตัวน้อยๆ เพิ่นเขียนเองนะครับเด้อ เอาตามตัวเพิ่นเขียนเลย เอาก็บ่ได้ เดี๋ยวสิเขียนเพิ่มเติมให้ครับ เอฟซี ครับผม
เอา แคปหน้าจอพี่น้อง
ครับผม แคปหน้าจอไว้ค่อยสิทันเด้อครับเด้อ หมุนกล้องลงนำกับบ่ทันพูดน่ะ
โอ้
มีหยังล่ะ 22 บ่ ยกมือสองนิ้วขึ้นครับ เอฟซี ครับผม
ยกไว้พ่อ ยกไว้
โอ้ สองตัว โอ้ 22 โอ้ ครับ โอ้
โอ้
โอ้ เอาแปลช่วยกันนะครับ เอฟซีครับ เอา เห็นชัดเจนแล้วเนาะครับ เอฟซีครับผม ตัวเน้นๆให้นะครับ ฝันเมื่อคืนเมียนมา 796 ครับ แต่ว่าเน้นสองตัว 40 60 นะครับเด้อ ล่างครับ เอฟซีครับผม 40 60 ล่างเพิ่นซี้ลงใส่ขี้ดิน ครับผม อ้าว ครับ เอฟซีครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
โอ้ สุดยอดเลย